อย่างว่าแหละคนก็สวย ไหนไหนรถล้มเป็นไงตรงไหน
เป็นผู้ท่านเหงื่อว่ะไม่อยากคุยด้วย
โอ้ยรู้ว่าแม่งเอ้ย รถล้มไอ้สัตว์
ตอนนี้เราอยู่ไทยซัมมิตนะคะขณะนี้จะ10
ตามไม่ทันตอน
โมงแล้ว ผ่านไปแล้วนะคะ ช่วงเช้าไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยเรามาครั้งแรกเรา
บอกว่าพี่พลาดมาก
เปิดร้านไม่ทันคนงานเยอะนะคะ ผลิตอะไหล่รถยนต์นะคะไทยซัมมิต นี่คือบริเวณในโรงงานนะคะ เดี๋ยวรอเบรกอีกที10 โมง แล้วก็เที่ยงนะคะ ไทยซัมมิต10 โมง นี่ในโรงอาหารนะคะของไทยซัมมิต นี่11 โมง เที่ยงพนักงานเลิกนะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยงละ ไทยซัมมิต
นะเดี๋ยวไปโจรขึ้นบ้านนะ
บ่ายโมงแล้ว
ตาย
ปิดร้านแล้วนะคะ
เออ
วันนี้เราหมดทุกอย่างทั้งสดทั้งกรอบ
ทำมาหมด
อันนี้แม่ค้าผู้ประกอบการกำลังจะปิดร้านกันนะคะ
ฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวโจรขึ้นบ้านอีกไม่ปลอดภัยอีก
ใช่
แล้วขออนุญาตขนของขึ้นรถก่อนนะคะ
รอก่อน มึงอย่าเผลอ
ตอนนี้ทองบาทละ37 38
เออได้ยินไหมอาร์ต ทองแพงนะอาร์ตนะขอยืมไปจำนำหน่อย
ไม่มีตังค์ที่จะเปลี่ยนนะ10 บาทมันเปลี่ยนหลายพันนะพี่เนาะ
เออเกือบสองอ่ะสองกว่ามั้ง
ก็เลยต้องสลับเอาเส้นนี้มาใส่เพราะว่าโอ้โห ไม่ใช่2-3 พัน
คลิปไทยซัมมิตวันนี้เราเก็บภาพแบบบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์
บาทนึงก็จะประมาณน่ะ
นี่คือบรรยากาศโรงงานนะคะ
ลายกำเนิดแบบถูกๆก็2,700 2,800
สำหรับผู้ที่
มันอยากได้ลายพิกุลลายอะไรที่เป็นมัน
ขายของและผู้ประกอบการนะคะ
เออ
บรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้
ร้านออโรราเขาบอก
เดือนหนึ่งแล้วแต่นะคะ
อุ้ยโอล่าแพง
บางโรงงานก็2 ครั้งเงินเดือนออก บางโรงงานก็ครั้งเดียวนะคะ